แต่ยามหน่อก็หน่อหลายหลายเนาะ
ไว้ปลูกทุเรียนซะ
ไว้ปลูกทุเรียนบ่เฮ้ย
ไว้ปลูกทุเรียนสัก 3 ต้น
เนาะ
สวยๆจ้ะ เราว่าปีนี้เราพร้อมเดินทางแล้ว
<laughs> มันเป็นโลบ่แต่ละหน่อเนาะ
ได้ รู้ผลเลยพี่น้อง
กองเดียวรู้ผลเลยเนาะเฒ่า
ออกง่ายพี่น้อง เราต้องชอบออกมากเลยหน่อไม้แบบนี้
หน่อไม้เฮาเนาะ เอาหน่อไม้เฮาเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สุขุสุคนจ้า ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า พี่น้องจ้า พามาตัดแหนงหน่อไม้และหน่อหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องจ้า เบิ่ง เบิ่ง เอาคักออกแน่ อุ้ย เบิ่งจ้า มีแต่หน่อใหญ่ๆงามๆเด้อจ้า จ้าพี่น้องจ้า สะออนพี่น้องทางภาคอีสานเนาะ อุ้ย สะออนสุดยอด อันเห็ดเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ่าวต้อม
สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 10 วันนี้บ่าวต้อมมาตัดแหนงหน่อไม้ เราก็ไปลุ้นกันเนาะว่าจะได้หลายส่ำใดเนาะ สาวลุงเนาะ
กะหลายอยู่เด้อจ้ะ
แต่กอเดียวนี่ก็รู้สึกว่าจะพากลับไม่หมดแล้วพี่น้อง
ยาม
สะออนเห็ดเนาะ
จ้ะ
ของพี่เชิดเนาะ ครัวอีสานบ้านทุ่ง แล้วก็สาวแพง แล้วก็สาวนิดเนาะ
จ้ะ
โอ้โห เห็ดอลังการมากเลย อยากไปหาด้วยจังเลย
ทางภาคใต้เห็ดบ่ออกเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเนาะ บ่าวต้อม
ตัดหน่อไม้แทน
มีแต่แหนงหน่อไม้เนี่ยเด้อจ้ะ มา ตัดกันเลยบ่าวต้อม มายามเห็ดออกหลายๆพี่น้องเพิ่นอยากมาหาอยู่บุ แต่ว่าก็สิสวดพี่เสิร์ชอยู่เนาะ บ่าวต้อมเนาะ
จ้า
เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ห่างไปเด้อ มันจักสิมีหลายมีหน่อยเด้อ ปีนี้พอแรกเนาะ บ่าวต้อมเนาะ
จ้า
เอาเลยจ้ะ เอา
สวยๆจ้ะ
พี่เสิร์ชเพิ่นสิมานำอยู่บ่เนาะ บ่าวต้อม ยามเห็ดออกหลาย จักสิหลายบ่หรือหน่อยยังบ่ฮู้เลย
ปีนี้
ปีนี้เนาะ เพราะว่าฝนอยากแล้งเด้อจ้ะ
ปีนี้ไม่กล้ารับปากเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ยามได้หลายก็สิชวนพี่เสิร์ชเพิ่นลองเบิ่งหั่นละ
เนาะ
เพิ่นสิมาหาน้องนมทางนี้อยู่บ่ ทางภาคใต้อยู่บ่
มา เราว่าปีนี้เราพร้อมเดินทางแล้ว
<laughs>
ดูดินี่
งามๆจ้ะ มา
แหนงอวบขนาดเลยเนาะ
เจ้าบ่ใส่กระโมงให้แหนงเอาแต่หน่อใส่ทางนะ
แม่นบ่
จ้ะ
ถึงเวลาตัดแล้วจ้ะพี่น้อง
ตัวใดก่อน
ตัวนี้
เอาเลยจ้ะ ตัดเลย
อวบ
ทางคุณพ่อส่งป่าไปเก็บเห็ดปวกเนาะท่าเนาะกับอันพี่วินเนาะ
จ้า
สะออนแต่แท้
สวยจ้ะ
เอาทางใดก่อน
นั่น
แต่ว่าก็ตั้งตารออยู่ได้แนวเห็ดปวกเนาะค่ะเนาะ ปกติเดือนนี้สิได้เก็บเดี๋ยวเนาะเห็ดปวกหัวดำน้อยเนาะ
มีคมคม เสียว เสียวขนาดเราสลง
จ้าเอาเลย มาทางพี่
เอายังพร้อมยังสลง
เอาเลยจ้าเอาเลย แต่ยามหน่อก็หน่อหลายหลายเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ยามแหนงก็แหนงหลายหลายเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต้นนี้นะ
สวยจ้ะ
เอา
เหมือนเดิมเด้อพี่น้อง ฝากแจก สวยๆจ้ะ งามๆเลยแหนง
จ้ะ
สวยๆจ้ะอวบด้วย ไป แหมเราจะเป็น หนอนนั่งดินหาหน่อยเนาะโอ้ สวยๆจ้า
จ้ะว่าเอาตัวใหญ่มาเลย
โอ้โห
เอาเลย
ยังอ่อนอยู่เนี่ยเนาะสลุง
จ้า พุ่นแหนงพุ่นเฒ่าบ่แม่นบ่แหนงพุ่น
อื้อหือ อวบๆจ้ะ
ได้เอาแค่นั้นนะเฒ่า รุ่นนี้ไปเผาเนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
เผาซุปด้วยจ้ะพี่น้อง ตัดนั่นแหละ ตัดแค่นั้นนะเฒ่า งามๆจ้ะ ไปใส่ตะกร้า
เอาดิ
เบิ่งจ้ะพี่น้องต้นเดียวจ้ะ ได้บักหลายนะ
กอเดียว
เออกอเดียว <laughs> ต้นเดียวแล้ว
แต่อยู่อีสานเราก็เป็นเงินขนาดแล้วพี่น้อง หน่อ20 บาท
ไป เอาไว้ก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาใส่ตัวนี้เนาะบ่าวต้อมเนาะ ตัวนี้เสียไว้ไปให้พ่อมันจ้ะ
พอ
ไปฝากพ่อมันเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้ะ
นี่จ้ะพี่น้องบ่าวต้อมว่ากอเล็กๆลูกผลว่าซะนะ เบิ่งเอาจ้ะ
โอ้ย
หลายเด้อหน่อย
สุดยอด
หลายคักอีหลีจ้ะ เอาตัดเท้า หลายคักหลายแน่โอ้ย สาวเรื่องบุกันสาวลุงบุแต่ไม่กินเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ น้องบ่าวต้อม
แหมพี่น้องอยู่ไกลเด้ แต่บ่ต้อม อยู่ใกล้บ่ต้อมเนาะ แจก แจกอย่างเดียวเลยเนาะสลุง
จ้ะ
นอ สวยๆจ้ะ วางไว้ก่อน
มาตัวนี้เอาไว้ก่อนพี่ อ่างพี่ลึกเนาะเท่าเนาะ
อื้อหือ
ตัดเลย หลายคักหลายแน่ พอไปปลูกไว้อยู่หลังบ้านเนี่ยเนาะเท่าเนาะ
หลังบ้านเฮาอ่ะ
แม่น น้องเคยบัดบ่ให้ไปปลูกว่าหกได้ป้าว่าซั่น
เอาไปปลูกไว้ปลูกทุเรียนซะ
ไว้ปลูกทุเรียนบ่เฮ้ย
ไว้ปลูกทุเรียนละ3 ต้น
เนาะ
ดูดิ
มางามๆจ้ะ <laughs> เฮาขาบ่ต้มเลย
ใหญ่กว่าขาอีกอะ นี่สลุง
เอาเลยจ้ะ
หน่อเนี่ย
จ้ะเอาเลย เอาจะถ่ายใกล้ในเด้อจ้ะพี่น้องจักหน่อยเนาะบ่าวต้อม
จ้า
เพราะว่าเพื่อจะ หน่อผสอน ให้พี่น้องเห็นมุมงามๆนะจ๊ะ หลายบักคักเลย
ดูหน่อ ดูหน่อด้วยดิ
จ้ะ นี่จ้ะ เลย เราค่อยแต่งเอานะเถอะเนาะ
จ้า เดี๋ยวพอตัดแก่ น้องว่าทำไมถึงตัดแก่จังอีกนะน้องลุง
จ้าเดี๋ยวเขาตัดแต่งใหม่จ้ะ
จ้า เห็นป่ะสนุก
เห็นตัดเลย
เนี่ย
จ้าเห็น
ดูสวยเนาะ
จ้ะ
โอ้ยฟังเสียงเนาะสนุก
คิดฮอดแขว เสียใจเท่า หน่อบางใหญ่เนาะเท่าเนาะ มันเป็นโลพอแต่ละหน่อ เนาะ
ได้ หน่อโลได้อยู่
เอารถตัวนี้
ไป
เบิ่งจ้ะพี่น้องหน่อเดียวไอ้ต้นเดียว <laughs> หน่อเดียวก็ได้ไอ้ละว่าพี่โดเทคได้สาวลงนี่เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็อีกต้นนึงได้จ้ะพี่น้องอันนี้อีกต้นนึงนี่ก็ อีกต้นนึงเนาะป้าต้อมเนาะ ปื๊ดตอกเนาะบัดนี้เนาะปอกเอาเฉพาะตัวนี้จ้ะพี่น้องนี่เด้อจ้ะพี่น้องอีกต้นนึง อันนี้หนึ่งต้นแล้วก็ต้นนึงแต่ว่าต้นน้อยเด้อจ้ะพี่น้องต้นนะ เบิ่งจ้ะ ลึกอันนี้เนาะเท่าเนาะ
ไม่ธรรมดา
ป๊าดบ่ธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องมารวมกันก็จ้ะพี่น้อง
กองเดียว รู้ผลเลยพี่น้อง
กองเดียวรู้ผลเลยเนาะเท่า เอาซอยกันปลูก <laughs> ซอยกันปลูกไม่ซอยกันปลูกจ้ะพี่น้อง โอ๊ย เราผิดเราถือ
เดี๋ยวห่อสุกแล้วได้กินนั่นแหละ
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวไว้เป็นสุกก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
สตอก็แก่แต่ไม่มีคนขึ้น
อ๋อ
ลุงยังไม่มา
เอาลุงยังไม่กลับเลยครับ
ยังเลย
เอาหลายวันแล้วเอาตะกร้ามาพี่นะพ่อเอามาไว้ข้างพี่ เอามาไว้ข้าง แดงสีบปอกได้จ้ะพี่น้องวันนี้เนาะบ่าวต้อม
จ้า
เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งให้เพิ่นแกงจ้ะ แบ่งสู่กันกินเนาะ
เดี๋ยวจะไปฝากเขาจ้ะ
บางคนก็ มักหน่อบางคนก็มักแหนงนะคะเนาะ
มักมันเหมือนกัน
แต่สาวลุงก็ยังมักนี่เอาไปทุบ ทุบกระแซะบ่ทุบกระแซะเลยนะสาวลุงมักแกงนะ
สวยๆจ้ะ
แต่พี่น้องเห็นสาวลุงอยู่บ่นี่
ไม่รู้เห็นมาต้มหรือเปล่า
เห็นบ่าวต้อมมา สาวลุงยังไม่รู้เห็นอยู่ รุ่นนี้ก็สิไปต้มเนาะเนาะ ต้มเฮ็ดอันนั้นนะ น้ำพริกกะปิกินเนาะ
จ้ะ
แซ่บไปจ้ะพี่น้องแล้วก็ รุ่นใหญ่แน่ก็สิเลือกไปให้พ่อเพิ่นนะจ๊ะ โอ้ยบังนอนไม่โคตรละ หอมไม่แข็งสาวลุงวะ หอมหินหินไม่แข็งหรอไหม ช่วยกันสองคนสิไว้นั่นก็ได้เนาะ
จ้า
ไม่ยังในบ่เขาแล้ว
ส่วนมากจะเป็นเราสองคนช่วยกันปอกพี่น้อง
เปาะเราจะไปให้เพิ่นติ บ่ เปาะทีเดียวแล้วบ่เท่า
บอกทีเดียวเลย
ทำบ่เข้าได้นี่นะ
มีหาเห็ด
โมเมนเฮ็ดตัด มาเฮ้ย
ไม่มีเห็ดตัดเลยไม่คมเลย
บ่ได้รับมันนะ
ไม่ได้รับ
แต่ถ้าขายก็อาหารคือกันนี่เนาะ เพิ่นขายเพิ่นก็ขายบ่แพงหรอกจ้ะพี่น้อง หน่อบ่กี่บาทเนาะเนาะ
จ้า บางที่เขาขายเป็นโล
หน่อ30 บาท พี่น้องอยากเดี๋ยวบ่าวต้อมที่ไหน ให้
จัดส่งฟรี <laughs> เสียค่าจัดส่งเอง
เป็นยากเลย
อยากจัดส่งให้ ไม่เอาตังค์
เสียค่าส่งเองแล้วจ้ะพี่น้องบ่าวต้อมเนาะ
เสียค่าส่งเองพี่น้อง
<laughs> พ่อปาล์มนี่ยังไงปาล์มบ่ค่อยมีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
จ้า ใครกล้าขอมาต้องมากล้าให้เหมือนกัน <laughs> แต่พอต้มไปส่งก็ ไม่ใช่ใกล้พี่น้อง ไปกลับก็ เกือบ เกือบ 100 โลพี่น้องไปก็40กลับก็40นะ ส่งไกลเพราะเราส่งแบบแช่เย็นให้เลย ไม่เอาอะไรพี่น้อง ส่งฟรีแต่ ต้องเสียค่าจะส่งเองบ่ต้มเสียค่าน้ำมันไปส่งให้แล้วเนาะสรุป ช่วยๆกันพี่น้องช่วยๆกันช่วงนี้
ช่วงอัน ปาล์มพอมีเนาะ
จ้า
เนี่ยเอา จะเอาไปก็เอาหน่อนี้
เดี๋ยววันที่ 28 เดือนหน้าเดือนสิงหาพี่น้อง เดือนนี้เดือนกรกฎาอยู่ 28 กรกฎาคม 2566 เราก็ จะหาฤกษ์งามยามดี แรกนอนพี่น้อง เอาพระพุทธรูปเข้าบ้านก่อนเนาะสลุงเนาะ
จ้า
แล้วเราก็จะย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้าน แล้วเราก็จะทำบุญ บ้านอีกทีนึงพี่น้อง ทำบุญที่หลังเด้อพี่น้อง
เอาเลย เอาเลย แค่เลยค่ะ
หืม
แค่เลยนะ
ปอกง่ายไหมน้อง เราต้องชอบปอกมากเลยหน่อไม้แบบนี้ แต่แหนงยอม แหนงยอมแพ้พี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมอนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าเมืองแหนงหน่อไม้เฮาเนาะเอาหน่อไม้เฮาเนาะเท่าเนาะ
จ้า